โอ้ฝนตกแบบมันก็นอนเลยเลยนี่
สวัสดีในช่วงเช้าๆนะคะ ก็มาพบกันกับช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่ นะคะ วันนี้ฝนตก คงจะเย็นเลยนะคะ เมื่อคืนเย็นชุ่มฉ่ำ <laughs> ดูสภาพนะคะ สภาพหลังฝนตก ทั้งสองเลย ทั้งสองนะคะ ทั้งเบนซ์ทั้งแบงค์ โอ้โห ตัวมีแต่โคลนเลยนะคะ
เอเล่เลย
นู่นป้าเบนซ์นะคะ สงสัยเล่นโคลนกันสนุกเลยเมื่อคืนนี้ ฝนตกนะคะ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ ตกในรอบ <laughs> สองเดือนแล้ว โอ้ที่นี่แล้งนะคะ แล้งมากๆเลย ปีนี้ ฝนตกแต่ก็ไม่พอจะแบบมีน้ำนะคะ แถวบ้านแถวนี้ทำนาหว่านข้าวสามรอบสี่รอบแล้ว ยังไม่ขึ้นเลย เพราะว่าไม่มีฝนลงมาเลย วันนี้ก็เบนซ์แบงค์คงจะเย็นชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ วันนี้ เป็นไงแบงค์ หืม เย็นไหมลูก
นอนหลับคือเก่าเขาวะ
นอนสบายดีไหมเมื่อคืน
สบายคือเก่า
<laughs> ดูนะคะ โคลนเต็มตัวเลย
หมดอกโลกเลย
<laughs> เย็นดีไหมลูก หืม เย็นสบายดีไหม พอฝนตกมาก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ อ่าเข้าห้องน้ำอีกแล้ว ได้นอนไหมเนาะเมื่อคืนนี้ ได้นอนอยู่เนาะ
นอน
มีรอยนอนอยู่ เพราะว่าฝนตกเกือบจะสว่างแล้วนะคะ
นี่
ไหนสวัสดีครับแม่แม่ยัง
สวัสดีครับยายแม็กสวัสดีครับดูบน
หืม สวัสดีครับยัง
ครับไปสวย
สวัสดีครับยังไง
ครับก่อนสวัสดีครับไปสวยสวยเลย
ทำไมเฉย
อ่ะ
หืม
สวัสดีครับพี่สวย
เข้าห้องน้ำอยู่
ครับไปสวยลูกสวัสดีครับไปสวยก่อน
สวัสดีครับ
ครับก่อน เออสวัสดีครับ
<laughs> โอ้มอมแมหมด มอมแมหมดเลยนะคะ อากาศก็ครึ้มๆอยู่นะคะวันนี้
เบ็ดเบ็ดกับโต้แดงเนาะ แบ่งกับโต้ดำ
ไปดูไปดูป้าเบน <laughs> โอ้ป้าเบนแดงเลย
ไอ้นั้นดินแดงกันเนี่ยอันนี้ดินดำ
ป้าป้าป้าเบนตัวแดงหมดเลยนะคะ
คนละสีเลย ช้างสองสีนะครับ
โอ้ป้าเบนทำไมท้องใหญ่แท้ฮะ กินอะไรมาทำไมท้องใหญ่แท้ <laughs> เป็นไงลูก ได้นอนไหมป้าเบน ป้าเบนได้นอนหรือเปล่าลูก ได้นอนไหมสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ หาอะไร โอ้ป้าเบนตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มากจริงๆ ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ขอมือหน่อยขอมือหน่อย อืม ที่ป้าเบนนอนนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยแฉะเท่าเท่าแบงค์ <laughs> อ๋อที่ที่นอนแบงค์นี่แฉะมาก ไงไงลูก เย็นสบายดีไหมเมื่อคืน ดูนะคะโคลนเต็มตัวเลย <laughs> เล่นโคลนกันสนุกเลยแหละเมื่อคืนนี่ สงสัยต้องอาบน้ำหมดเป็นหลายถังเลยวันนี้ ข้าวก็คงจะ สดชื่นขึ้นบ้างนะคะ ข้าวบางเจ้าก็เหี่ยวแห้งหมดแล้ว พ่อควานก็ทำความสะอาดนะคะในทุกๆเช้า ทุกวันนะคะต้องต้องทำความสะอาด สับปะรดก็หมดแล้วแบงค์เอ้ย รอก่อนนะลูก กินหญ้าไปก่อนช่วงนี้ เออเล่นขี้โคลน อยู่เฉยๆเป็นไหม อยู่ซื่อๆเป็นบ่แบก บ่ใส่บูท คือบ่ใส่บูท
บ่เล่นปานนั้น
ไหนบายบายแม่แม่ก่อน บายบายแม่ก่อนเร็ว ยังไง มองหมดเลย <laughs> มีแต่ดินเลยนะคะตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย็นดีเย็นชุ่มฉ่ำดี
บายบายยังบายบายยังโบกมือด้วยสูงมุน บายบายสูงมุน บายบาย สูงมุน สวยสวยบายบายสวยโบกมือด้วย
บายบายครับ
สูง มุนเดินสูงสูงสูง
<laughs> วันนี้แบงค์มอมแมมครับ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝาก รับชมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ